ดร.ทัน ทันกวินครับได้อัดคลิปบอกว่าคุณวิโรจน์เนี่ยโกหกอีกแล้วครับโกหกหน้าตายตกนรกนะครับคุณวิโรจน์ผมเนี่ยไปตรวจสอบแล้วดังนั้นจึงแสดงให้เห็นได้เลยว่าผลการตรวจสอบของPISAในปี 2022 เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการบูลลี่ที่กล่าวถึงนั้นลดลงเป็นอย่างมากครับ ดร.ทันกล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับว่าสิ่งที่คุณวิโรจน์ได้พูดถึงเนี่ยว่าเราไม่มีการให้ความสำคัญเรื่องของการบูลลี่ไม่เป็นข้อเท็จจริงครับเป็นคำโกหกคำโตและถามหน่อยว่าคุณวิโรจน์จะรับผิดชอบกับคำพูดที่เป็นเท็จนี้อย่างไรครับซัดวิโรจน์ครับมั่วผลวิจัยPISAโกหกกลางสภาครับกลายเป็นวาทะเดือดของวงการการศึกษาไทยไปแล้วครับเมื่อนายวิโรจน์ครับชำแหละงบการศึกษาซ้ำเติมคะแนนPISAดิ่งวูบจีครับตัดงบอีเวนต์ 2,000 ล้านใส่ใจคุณภาพศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กโดยวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลนะครับได้มีการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2567 สัดส่วนของกระทรวงศึกษาธิการโดยกล่าวถึงโครงการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากลหรือว่าPISAครับที่สะท้อนถึงดัชนีชี้วัดคุณภาพคนการศึกษาขีดความสามารถของประเทศและระบบคุณภาพการศึกษาครับโดยนายวิโรจน์นะครับคุณผู้ชมกล่าวไว้ช่วงหนึ่งว่าไม่ใช่แค่การสอบแข่งขันหรือว่าชิงรางวัลแต่ผลการสอบPISAปี 2022 เนี่ยไทยนะครับอยู่ในกลุ่มรั้งท้ายเหมือนเดิมและที่น่าตกใจคือเราเนี่ยได้คะแนนต่ำสุดในรอบ 20 ปีไม่ว่าจะเป็นทั้งการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ครับพวกเราเนี่ยเข้าร่วมการทดสอบตั้งแต่ปี 2000 จนปัจจุบันเนี่ยผ่านมา 20 กว่าปีแล้วครับแทนที่สอบเนี่ยเราจะได้คะแนนที่ดีขึ้นแต่คุณวิโรจน์เนี่ยชี้ว่านับวันเนี่ยมีแต่ลดต่ำลงครับรวมทั้งผลต่างคะแนนระหว่างประเทศไทยกับกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนับวันนะคุณผู้ชมจะทิ้งห่างไปเรื่อยๆจนรัฐบาลเนี่ยมองปัญหาเป็นเรื่องปกติครับหลอกตัวเองว่าการศึกษาแบบนี้เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไปแล้วจึงถือว่าเป็นวิกฤตของระบบการศึกษาครับนอกจากนี้ครับนายวิโรจน์นะฮะยังชี้อีกว่าพลเมืองของไทยอายุตั้งแต่ 17 ถึง 39 ปี สู้พลเมืองโลกไม่ได้เลยครับเมื่อเอาผลคะแนนของแต่ละโรงเรียนเนี่ยมาวิเคราะห์โรงเรียนสาธิตเทียบกับโรงเรียนสังกัดสพฐ.จะเห็นถึงความเหลื่อมล้ำครับเพราะโรงเรียนสาธิตเนี่ยสามารถออกแบบหลักสูตรได้เองครับบูรณาการหลากหลายวิชาเนี่ยสามารถมัดรวมเข้าด้วยกันได้ทำให้บริหารเวลาเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพการเรียนรู้เนี่ยเปิดกว้างครับขณะที่โรงเรียนสังกัดสพฐ.เนี่ยเต็มไปด้วยอำนาจนิยมและการบูลลี่ดึงเด็กออกมานอกห้องเรียนเพื่อทำกิจกรรมสร้างหน้าตาให้กับผู้บริหารสถานศึกษา รอคนจากส่วนกลางมาตัดริบบิ้นครับซึ่งจากผลวิจัยนะครับพบว่าการบูลลี่ในโรงเรียนเนี่ยส่งผลเสียต่อการสอบPISAครับทำให้ผลคะแนนในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยตกต่ำลงถึง 35-55 คะแนน ซึ่งเมื่อดูในงบประมาณปี 67 กลับไม่พบว่าจะให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาอำนาจนิยมและการบูลลี่ในโรงเรียนครับอย่างไรก็ตามครับคนที่ออกมาชำแหละและจับโป๊ะนายวิโรจน์ที่มีการเคลมมั่วผลวิจัยPISAบูลลี่ในโรงเรียนทำคะแนนสอบตกในครั้งนี้นะครับคือดร.ทันกวินรัฐวัฒน์อังกูลครับเป็นนักธุรกิจและนักวิชาการอิสระนะฮะได้มีการเผยผ่าน TikTok ส่วนตัวคุยกันทันกวินเจาะลึกข่าวสารบ้านเมืองวิเคราะห์วิพากษ์เพื่อสังคมไทยโดยดร.ทันนะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้นะครับว่าคุณวิโรจน์เนี่ยโกหกอีกแล้วครับโกหกหน้าตายตกนรกนะครับผมไปตรวจสอบแล้วครับผลปรากฏว่าทาง AI เนี่ยได้ช่วยเราในการตรวจสอบว่าไม่มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญในการตรวจสอบของบูลลี่กับเรื่องของผลการเรียนแล้วก็การวัดเรื่องของการบูลลี่ในตัวของPISAนะครับไม่ได้วัดด้วยคำถามโดยตรงครับแต่วัดจากคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความเซนส์ของการที่จะเป็นเจ้าของในองค์กรนั้นๆหรือโรงเรียนนั้นๆครับกับส่วนที่2นะครับคือความรู้สึกปลอดภัยในการที่อยู่โรงเรียนนี่คือตัววัดของคำว่าประสบการณ์อาการถูกบูลลี่และเมื่อไปตรวจสอบเนี่ยว่าในตารางการสอบPISA 2022 นั้นนะครับปรากฏว่าคะแนนที่ได้รับการบูลลี่ในปี 2022 เนี่ยอยู่ที่ 6% เองฮะซึ่งต่ำกว่า 14% เมื่อปี 2018 นะครับดังนั้นนะครับคุณผู้ชมข้อมูลเหล่านี้จึงแสดงให้เห็นได้เลยว่าผลการตรวจสอบของPISAในปี 2022 นะครับแสดงให้เห็นว่าการบูลลี่ที่กล่าวถึงนั้นเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากครับโดยดร.ทันนะครับก็ได้มีการกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่คุณวิโรจน์เนี่ยได้พูดถึงว่าเราเนี่ยไม่มีการให้ความสำคัญกับการบูลลี่หรือไม่เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้องเป็นคำโกหกคำโตครับและถามต่อไปว่าคุณวิโรจน์เนี่ยจะรับผิดชอบกับคำพูดที่เป็นเท็จนี้อย่างไรครับซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นของดร.ทันนะครับที่ได้มีการนำข้อมูลอ้างอิงจากPISAเนี่ยมาให้พวกเราได้ตาสว่างกันนะฮะยังไงก็ตามนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ